ระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้นายสว่างผู้พัฒน์วิบูลย์ที่ปรึกษาที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนำนายกสภามหาวิทยาลัยและอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสามสิบแปดแห่งเฝ้าถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ดังนี้ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์และกราฟิก มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์สาขาวิชาการออกแบบสร้างสรรค์เชิงธุรกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาสาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและการสอนทางกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสาขาวิชาทัศนศิลป์และการออกแบบมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดสาขาวิชาศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิสาขาวิชาศิลปะและนวัตกรรมการออกแบบมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์สาขาวิชาศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสาขาวิชาศิลปกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาสาขาวิชาประยุกต์ศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์สาขาวิชาทัศนศิลป์และมีเดียอาร์ต มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีสาขาวิชาการออกแบบสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมสาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชสาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตสาขาวิชานวัตกรรมการออกแบบ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาสาขาวิชาการออกแบบสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาสาขาวิชาการออกแบบ ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการส่งเสริมสุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชภัฏสุรินทร์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา ปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงสาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีสาขาวิชาศิลปศึกษาปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครสาขาวิชาบริหารธุรกิจ ปริญญาเทคโนโลยีดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบ ปริญญาสถาปัตยกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สาขาวิชานวัตกรรมการออกแบบ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สาขาวิชาศิลปะและนวัตกรรมการออกแบบสร้างสรรค์ ปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขาวิชาศิลปะและการออกแบบ
จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข นายกสภามหาวิทยาลัยสยาม นำกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย เฝ้าถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ ต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้นายประวิตร รัตนเพียร นายกสภามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต นำกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย เฝ้าถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ พลเอกจรัญ กุลวณิช นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ นำกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้า ถวายปริญญาศิลปะดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาหัตถศิลป์ รองศาสตราจารย์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ นำคณะบุคลากรสังกัดวิทยาลัยเพาะช่าง เฝ้าถวายของที่ระลึก ประกอบด้วยประติมากรรมพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา